ไปพาไอ้จูดไปนู่นน่ะ ไป จูดทำไรจูด ไปเลยพานเข้าป่าไปเลย ไป ไปแม่กอมเล็กไป ไปไปไปพาลูกไป เร็วเร็วเข้า ไปจูดไป ไม่ไปเดี๋ยวเดินไปเอาน้องอ่ะ เดี๋ยวเอาจูดก่อนจูดเอาจูดดีกว่าเว้ยแม่ไม่พาไปก่อน จูด ไปจูดไป ไปจูด นี่มีกอมเล็กนะครับ เป็นแม่ของเจ้าจูดนี่ ไม่ไปเดี๋ยวจะเดินไปเอาจูดแล้วนะ